สวัสดีครับวันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วอ่า แล้วตอนนี้เรามาจัดชุด ส่งให้ลูกค้านะฮะอ่าจะเป็นชุดนี้จะเป็นชุดของบริษัทเอาไว้จัดงานเลี้ยงนะฮะอ่า เทสเสียงก่อนจัดส่งจะเป็น เบสสิบแปดอย่างนี้เลยสิบ สิบแปดนิ้วไม้อัดคู่หนึ่งนะฮะ เป็นเจบินนะฮะอ่าแล้วตามด้วย อ่าสิบห้านิ้วของ D Acoustic อ่า ที ดี สิบห้านะฮะตัวนี้ตัวไม้ตัวใหม่ล่าสุดนะฮะ นี่ตัวใหม่เลย แล้วก็สองใบนะฮะ สองใบเลยอ่า ถามว่าใช้แอมพวกนี้ใช้แอมพวกนี้เปิดหรือเปล่าไม่ลูกค้าเลือกเป็น Power Mix จี ที Power Mix จี ที สี่พันห้าร้อย อ่าดูครับผม ข้างล่างไม่ต่อแอมนะฮะ นี่ข้างล่างไม่มีสายลำโพงนะต่อลำโพงเข้านี่ได้เลยเฮ้ย เฮ้ยแต่มันเสียงมันดีกว่านั้นนี่ตัวนี้มี cross ในตัวฮะสามารถแยกซับ วูฟเฟอร์ได้แล้วก็ข้างนึงเป็นข้างกลางแหลมข้างนี้เป็นเบสสามารถอันนี้เบสเบสกลางกลางไปได้เลย ได้ละเลยเลยก็ตอบโจทย์คนเล่นแบบ นี่อย่างนี้ครับ นี่อย่างนี้เลย ใช้ mix ตัวนี้ขับตัวเดียวเลยแล้วมามองฟังเสียงแบบ ชุดนี้งบไม่เกินสี่หมื่นห้ามาเอาไปได้เลยเบสสิบแปดโครงหล่อนะฮะตัวนี้พันสองร้อยวัตต์ไม้อัดแท้นะฮะตัวนี้นี่ฮะ นี่รอติดตั้งก่อน test เสียงก่อนไปจัดส่งนะฮะ ที่พระประแดงอ่าโรงงานลองฟังเสียงรอบนึงฮะ นี่ตัวนี้มีบลูทูธนะฮะ มีบลูทูธ ยู เอส บี มีบลูทูธ ยู เอส บี แปดช่อง มี gain high gain low mid low แล้วก็ low โอ้โหมีเอฟเฟกต์มี aux monitor ครบเลยถือว่าฟังก์ชันนี้ เปิดเล่นได้เลยแล้วก็มีพัดลมสองตัวนะฮะ พัดลมสองตัวนะฮะมี crossover ได้ตู้ที่เบสที่เป็นไม้อัดแล้วก็ตู้กลางที่เป็นไม้อัดด้วย สายลำโพงครบชุดนะฮะเดี๋ยวเรามาฟังเสียงอีกรอบ เนี่ยข้างหนึ่งจะเป็นเบสข้างหนึ่งเป็นกลาง นี่อันนี้ลองแบบนิดเดียวดันขึ้นนิดเดียวพอ เป็นสเตอริโอซ้ายขวาเลย นี่มาฟังเสียงกัน จังหวะเบสตึบๆ อยากได้เบสลึกๆอย่างนี้ใช้งานง่าย mix ตัวเดียวจบ ติดต่อร้าน JJsound ได้เลยนะครับผม